สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเช้านะครับนะฮะวันนี้ก็ มาถ่าย MV นะครับเพลงใหม่นะครับที่ อำเภอบ้านแพงนะครับผมจังหวัดนครพนมครับผม นะครับก็ โอ้โหเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่
บ่เอาไปดูประธานกินน้ำมันนะ
ได้นะฮะที่เสียงเพลวเมืองสกลนะครับแล้วก็ ประธานห้างครับผมนะฮะเพิ่นมา ช่วยแสดงให้นะครับผม MV เพลงนี้แบบว่า ชื่อเพลงว่า มาใหญ่คักแท้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรนะฮะ
บ่มีหวีบ่
บ่แม่นว่าเบียร์
จะใหญ่นะครับผมนะฮะก็
มาเวีย
ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้กำลังแต่งตัว
เก็บหวีแล้วบ่ เก็บหวีแล้วบ่
ผมบ่ได้ใส่หวีได้
บ่
บ่มีไผใส่หวีจัก
เออ หัวเจ้าหยองหมดแล้วสิใส่หวีอยู่
สวัสดีครับ FG บ่าวเบียร์นะครับ
ทีมงานเบี้ยบัวแต่งตัวแบบนี้โดนเลยพี่น้องนี่เสื้อสุดขายไก่ไหม มันแบบเป็นแบบแปลกๆไหม
เออ
เสื้อผ้าใส่ไว้เบิดแล้วเสื้อผ้า แต่ว่า สิพยายามลดหุ่นนะครับเพื่อถ่ายเพลงนี้ดังครับนี่ <laughs> ลดหุ่นเพื่อออกงานโดยเฉพาะเลย นะครับผมนะก็ขอบคุณ ทีมงานของ ประธานห้างน้ำนะครับที่แบบว่า ช่วยเหลือ support นะครับหลายๆอย่างนะครับตอนแรกเราก็กะว่าจะเอานางเอก MV มาแต่บ้านนะครับก็ด้วย หลายๆสถานการณ์
แป้งแป้งผมยังไม่ทาแป้ง
นะครับ ห่วยแป้งมันอยู่ในกระเป๋าเลยนี่เออไอ้โอ้ผมลืมอ่ะเกือบลืม โอ้โหว่าเดี๋ยวลืมเลย
หัวโล้นวันนี้
ของผมเลยนี่ โอ้โหนี่ลืมเลยนี่ นี่ครับ ไอ้เอาแป้งมาใส่กระเป๋าหน่อยเด้อ
โอ้
ก็ เรามาได้ MV
อันนี้เลดี้มากเลยนะแป้งเนี่ย
เรามาได้นางเอกที่นี่นะไอ้เนาะ
ฮะ
อันนี้ขวดที่เขียวของเบียร์เด้อคุณน่ะ ของ
นางเอกก็มาได้อยู่นี่
แม่นางเอกก็ได้อยู่นี่
ที่เตรียมไว้บ่ได้จ้าคน
<laughs> ทีมงานกับ3คน <laughs> เท่านี้เนาะ
ทีมงานก็เอาทีมงานประธานห่าง
ดีนะเขาถือบทมาเขาถือบทมานี่แย่เลย
แต่บ่ถือบทมากับสิแม่นบทเขาอีกบ่
อยู่ นะนี่คือบรรยากาศอยู่โรงแรมครับ ไอ้เสียงมันตื่นอย่างน้อเนี่ยบรรยากาศกวนเพิ่น ไปนอนห้องนี่ นะบรรยากาศเช้าๆทุกคน นะไม่ค่อยได้เห็นเบียร์ทำผมแบบนี้นะคิดถึงสมัยแต่ก่อนเลยทุกคน คิดว่าสมัยแบบ ช่วงไปออกงานนะครับ ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับผม ก็เอารถมาเอง วันนี้ก็ไม่ได้ขายไก่ทอดนะครับ เพราะว่า <laughs> ถ่าย MV นะครับ หยุด 2 วันนะครับ เบียร์ก็ถือโอกาสหยุดแบบว่า เมื่อวานเนี่ยเราไปถ่ายรูปกับน้องสาวนะครับ งานรับปริญญาอยู่สกลก็เลยถือโอกาสหยุดวันนี้ต่อกันเลยนะครับถ่าย MV เทื่อเดียวเลยจบนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นริมโขงครับพี่น้อง ริมโขงแบบเป็นภูเขาไหมบรรยากาศอยู่บ้านแพงนี่แบบ ถือว่าสุดยอดอยู่เด้ถือว่าอากาศดีมากนะครับ อากาศดีแบบสุดยอดเลยนะครับแล้วเหรอวะไอ้
นั่นแล้ว
เฮ้ยหาสุดได้นู่นน่ะสุดยอดเลยเขายังเขียนบอกอยู่ในห้องเนี่ยห้ามส่งเสียงดังเมื่อคืนนี่นะบุ่มว่างบุ่มว่างบุ่มว่างหันหน้ามาทางนี้พ่อไหมหันหน้ามาทางคนบ่กวนไหมหันมาทางนี้ผัดกวนไปถ่ายคลิปเจ้าอยู่เมื่อคืนนี่ถ่ายคลิปเรากันนะ
คูณคักแกบอก
โอ้ยผมแบบเมื่อยนะผมก็เลยโอ้บ่ถ่ายละคอยโตเราไปเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:29 นาที
เป็นแค่คนขี่เรา
ตอนแรกเพิ่นนัดเฮาแบบ 8-9 โมงตอนแรกว่าจะถ่ายบ่ายบัดทีนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดคลิปกันอิหยังเฮ็ดกิจกรรมซี้นะก็เลยเลื่อนมาถ่ายเช้าให้มันแล้วแต่อยากถ่ายสิ่งบรรยากาศแบบนี้พอดีเลยเฮาไปก่อนก็ได้ขอถ่ายสิ่งก่อนถ่ายสิ่งถ่ายหยังก่อนนะครับ
นางเอกมากเลยบ่เนี่ย
หรือถ่ายในห้องวะสิ่ง
จะต้องซิ่งกับนางเอกไหม
หมอแต่ตอนนี้บรรยากาศได้เลยนี่แสงก็ได้ที่ย้อนนิดนึงเพราะว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกคนนะครับฝากช่องพี่หนึ่งด้วยเด้อนะฮะ
โอ้หน้าเขา
หนึ่งโอเปร่า
โดดแทบ